สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Dr โอ Beauty Expert ค่ะ มีคำถามจากสาวๆมานะคะ ว่าการพอกหน้าจะช่วยให้หน้าใสดียิ่งขึ้นหรือเปล่า วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Dr โออยากจะให้
สวัสดีครับ
Dr โอ ค่ะ แนะนำสาวๆหน่อยค่ะว่าการพอกหน้า
ครับผม ครับผม
ทำให้หน้าเราเนี่ยใสแล้วก็ดียิ่งขึ้นจริงหรือเปล่าคะ
ได้เลยครับสำหรับสาวๆนะครับที่ต้องการทำให้ผิวดีขึ้นนะครับการพอกหน้าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ผิวได้รับสารอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มพอกหน้าประเภทไม่ต้องล้างออกหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
sleeping mask นะครับ
อืม อ๋อ
กลุ่มนี้ถ้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยควรจะเลือกใช้ส่วนผสมที่มีส่วนผสมของธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพวกเอ่อเต้าหู้นะครับที่มีสารสกัดจากถั่วเหลืองงอกนะครับก็จะทำให้ผิวอ่อนเยาว์แล้วก็ดูเด็กลงได้ครับผม
อืม โอ้โห เอาเป็นว่านะคะ การพอกหน้าเนี่ยช่วยได้ค่ะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมว่าต้องมีส่วนผสมของเต้าหู้
ใช่ครับ
Dr โอโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
สนับสนุนโดย Snowgirl Tofu Collagen Facial Mask.